ผู้เสียหายร้องเรียนสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์หลังโอนเงินกลับไม่ได้ของ และพบว่ามีผู้เสียหายในหลายจังหวัดจึงรวมตัวกันเตือนภัยผ่าน Facebook และวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดกับเว็บไซต์ที่เข้าข่ายหลอกลวง โครงการหมอภาษาพัฒนาเยาวชนเปิดอบรมผู้ที่สนใจฝึกทักษะและเผยแพร่การเขียนและการออกเสียงภาษาไทยที่ถูกต้อง ตำรวจกองปราบปรามเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุชิงทรัพย์โทรศัพท์มือถือผู้โดยสารบนรถไฟตู้นอน หลังควบคุมตัวได้แล้ว1คนแต่ปรากฏว่าผู้ต้องหากลับคำให้การว่าไม่ได้ขโมยโทรศัพท์ดังกล่าว
ก็รอปูเตียงแล้วได้ไหม
พบความประทับใจในงานมหกรรมรวมใหม่เพื่อผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความอบอุ่นซาบซึ้งกินใจกับกิจกรรมที่ลูกๆร่วมกันทำเพื่อแม่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันจันทร์ที่ 18 สิงหาคม 2557 นะคะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนนะคะแจ้งเข้ามาในรายการของเราได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ของทางรายการนะคะ 027902111 และ 027902630 ถึง 3 ค่ะหมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านผู้ชมยังสามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้เนื่องจากสภาทนายความนะคะร่วมมือกับรายการสถานีประชาชนส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาปรึกษาข้อกฎหมายได้ฟรีเลยนะคะทนายความท่านแรกค่ะคุณจันทรมณีเทพค่ะ ท่านที่2คุณสหัสเบญจลาภค่ะ และสำหรับช่องทางการติดต่อสื่อสารนะคะยังมีทาง SMS ด้วยค่ะที่หมายเลข 4268822 นะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการได้หมดเลยนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่แนะนำติชมรายการนะคะช่วงนี้เรามีกล่อง set-top box นะคะหรือว่ากล่องรับสัญญาณโทรทัศน์ดิจิตอลแจกให้วันละ 5 เครื่องด้วยกันค่ะเพียงท่านผู้ชมแนะนำมานะคะว่าอยากให้รายการเราพัฒนาปรับปรุงสิ่งใดให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ร่วมลุ้นกันเลยนะคะว่าท่านจะเป็น1ใน 5ผู้โชคดีต่อวันหรือเปล่านะคะแล้วก็พร้อมวันนี้นะคะยังมีในเรื่องของโทรศัพท์สมาร์ทโฟนด้วยค่ะใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะที่เล่นไลน์เล่น Facebook ได้สามารถสมัครเข้ามาเป็นเพื่อนกับรายการสถานีประชาชนหรือว่า add friend นะคะ ID Line ของเราก็คือคำว่า peoplethaipbs ค่ะสมัครเข้ามานะคะแล้วก็มีข้อมูลข่าวสารจะได้ส่งเข้ามาหากันนะร้องเรียนร้องทุกข์พบเห็นจุดใดเป็นอันตรายป้ายโฆษณาจะล้มถนนหนทางชำรุดจุดเปลี่ยวจุดอับนะคะทางเบี่ยงทางโค้งที่เป็นอันตรายส่งภาพมาได้นะคะหรือว่าพบเห็นคนพลัดหลงมาสงสัยว่าจะเป็นคนที่มีการแจ้งหายหรือเปล่าก็ส่งภาพเข้ามาได้นะคะเราจะได้ช่วยตรวจสอบให้ค่ะแล้วก็ในส่วนของการติดตามความคืบหน้าท่านผู้ชมคะ จำกันได้นะคะข่าวที่มีผู้โดยสารนะร่วม10คนมีทั้งทหารอยู่ในนั้นด้วยนะถูกขโมยโทรศัพท์มือถือและก็กระเป๋าเงินบนรถไฟโดยในความคืบหน้านะคะตำรวจกองปราบก็เร่งติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุนะคะชิงทรัพย์โทรศัพท์มือถือผู้โดยสารบนรถไฟตู้นอนหลังจากควบคุมตัวได้แล้ว1คนนะคะท่านผู้ชมก็มีการพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแต่ปรากฏว่าภายหลังการทำแผนนะผู้ต้องหากลับคำให้การค่ะบอกว่าไม่ได้ขโมยโทรศัพท์ดังกล่าวแต่ยอมรับว่าเดินทางโดยรถไฟในวันที่เกิดเหตุ โดยลำพังนะคะโดยตัวผู้ต้องหาก็คือนายอุสมานหรือว่านายสมนึกอดัมถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะนำไปชี้จุดที่สถานีรถไฟหัวลำโพงในฐานะผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์โทรศัพท์มือถือผู้โดยสารในตู้นอนนะกว่า10เครื่องหลังตำรวจกองปราบปรามรวบรวมพยานหลักฐานติดตามตัวจับกุมได้ที่คลอง6จังหวัดปทุมธานีเมื่อวานนี้นะคะตำรวจอ้างว่าในชั้นสอบสวนนายอุสมานรับว่าร่วมกันกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะซึ่งตอนนี้หลบหนีไปลักทรัพย์ซึ่งเป็นโทรศัพท์มือถือบนรถไฟตู้นอนขณะที่ผู้โดยสารคนอื่นนอนหลับอยู่โดยไม่มีการใช้ยาซึ่งนายอุสมานนะคะมีหน้าที่ดูแลต้นทางให้กับเพื่อนที่ก่อเหตุแต่ภายหลังพาไปชี้จุดประกอบคำรับสารภาพนายอุสมานกลับตอบคำถามสื่อมวลชนนะฮะในลักษณะของการกลับคำให้การว่าไม่ได้ขโมยโทรศัพท์มือถือแต่ยอมรับว่าได้เดินทางโดยรถไฟในวันที่เกิดเหตุแต่เป็นการเดินทางโดยลำพังว่าเช่นนั้นนะคะ ส่วนโทรศัพท์ที่พบที่บ้าน4เครื่องนายอุสมานก็อ้างว่าซื้อมาจากตลาดนัดนะคะซึ่งในการกลับคำให้การนะคะเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะต้องไปพูดคุยกันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีผลหรือไม่นะคะพันตำรวจเอกธีรเดชธรรมสุธีพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะท่านเป็นผู้กำกับการ6กองปราบปรามค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้กำกับธีรเดชคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอรอุมาครับ
ค่ะท่านผู้กำกับคะกรณีที่นายอุสมานหรือว่าผู้ต้องหารายนี้เขากลับคำให้การนี่จะมีผลอะไรไหมคะท่านคะ
ต้อง เรียนว่าทางกองปราบเองไม่หนักใจครับเพราะว่าการกลับคำให้การเนี่ยถือว่าเป็นสิทธิ์ที่ผู้ถูกจับจะให้การอย่างไรก็ได้ครับ
ค่ะแล้วคราวนี้ด้วยหลักฐานต่างๆที่ทางตำรวจตรวจค้นเจอนี่เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดขนาดไหนคะว่าเขาคือผู้ต้องหาคะ
ต้องกราบเรียน ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับการที่ทำตำรวจกองปราบจะสืบสวนจนกระทั่งไปจับกุมผู้ต้องหาเนี่ยเราได้ทำการสืบสวนล่วงหน้า ใช้เวลาประมาณหลายหลายวันนะครับโดยการบูรณาการร่วมกันตั้งแต่ตำรวจรถไฟตำรวจท่องเที่ยวการรถไฟแล้วก็ตำรวจ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนที่เราจะไปรวบตัวเขาพร้อมของกลางเนี่ยทางตำรวจก็มีหลักฐานบางอย่างซึ่งต้องขออนุญาตเก็บไว้เป็นเทคนิคในการต่อสู้ในชั้นศาลครับมั่นใจครับ
ค่ะก็ไม่เป็นไรอันนี้เราเอาใจช่วยอยู่แล้วนะคะที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้แต่ในกรณีนี้อยากเรียนถามท่านผู้กำกับตอบได้ตอบนะคะแต่ถ้าไม่เหมาะสมที่จะออกอากาศก็แล้วแต่ได้มีการซักถามไหมคะหลังจากที่เขากลับคำให้การว่าโทรศัพท์มือถือทั้ง4เครื่องเขาซื้อมาจากตลาดนัด เขาบอกไหมคะว่าเขาซื้อไปทำไม4เครื่อง
ในถ้อยคำของผู้ถูกจับเนี่ยเขาให้การคร่าวๆก็ต้องเรียนทราบว่าผู้ถูกจับหลังจากได้พบญาติหรือทนายความก็มีการกลับคำให้การแล้วก็คำให้การก็ยังวกวน
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับคำให้การก็ยังวกวนแต่ว่าในส่วนที่เขาเคยให้การไว้ก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งฝ่ายสืบสวนและสอบสวนเองก็ได้ ร่วมกันทำการลงพื้นที่จนกระทั่งสามารถไปยึดโทรศัพท์ ได้ที่ห้องพักของเขาที่คลองหลวงปากซอย 50ได้อีกทั้งสองเครื่องซึ่งเป็นของผู้เสียหายที่หายไปบนรถตู้โดยสารครับผม
ค่ะในกรณีนี้นะคะผู้ต้องหายังมีอีกรายหนึ่งใช่ไหมคะท่านผู้กำกับเราจะมีการขยายผลในการติดตามตัวคาดว่ายากไหมคะในการจะจับได้อีกหนึ่งรายอะค่ะ
ต้องบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยที่บอกว่ามี2รายเนี่ยมันเกิดจากคำซักทอดของตัวนายอุสมาซึ่งตามแนวทางของการสืบสวนเราไม่ ติดประเด็นว่าคนร้ายจะต้องมี2คนนะครับแต่เชื่อว่ามีมากกว่าหนึ่งแน่นอน
อ๋อ ค่ะแล้วในกรณีที่นายอุสมานก็ให้ปากคำในรอบแรกนะคะว่า ไม่ได้มีการใช้ยาเพื่อให้ผู้เสียหายนอนหลับกันสนิทขนาดนั้นนี่มีความเป็นไปได้ไหมคะเท่าที่ตำรวจวิเคราะห์ดูแล้วอะค่ะ หรือก็ใช้วิธีไหน
อันนี้ต้องอยากให้พี่น้องประชาชนสบายใจนะครับเพราะว่าในประเด็นนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็รอบคอบในการสืบในเรื่องนี้อย่างเป็นระบบนะครับในเบื้องต้นทางเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ซึ่งสามารถตอบโจทย์ของเราได้เป็นอย่างดีพร้อมกับประกอบกับคำให้การของผู้เสียหายและก็พยานคนอื่นที่อยู่บนรถตู้โดยสารที่เกิดเหตุเนี่ยเรายังไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดหรือยืนยันว่ามีการใช้ยาสลบครับ
ค่ะ ค่ะนี่ก็ไว้ในส่วนของกระบวนการสอบปากคำต่อไปนะคะแต่ว่าเบื้องต้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยากจะบอกกล่าวถึงพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างไหมคะเพราะว่าหลายคนเองก็หวั่นใจในเรื่องของการโดยสารรถไฟด้วยอะค่ะ
ครับต้องบอกว่าคดีนี้ต้องบอกเป็นคดีที่ ประชาชนให้ความสนใจแล้วก็สังคม ตื่นตระหนกนะครับว่าเราจะปลอดภัยไหมในการที่จะโดยสารทางรถไฟต้องขอเรียนว่าตอนนี้ทางตำรวจนอกจากที่จะในการสืบสวนจับกุมคนร้ายแล้วก็หาทรัพย์มาคืนผู้เสียหายแล้วเรายังบูรณาการไปถึงที่จะหามาตรการในความปลอดภัยซึ่งในเบื้องต้นเราได้มา10ข้อแล้วแล้วก็ประสานไปที่เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทั้งตำรวจรถไฟแล้วก็เจ้าหน้าที่การรถไฟไปแล้วส่วนหนึ่งครับ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้กำกับคะเรามีสายของคุณรัตนาวดีโสภารัตน์นะคะซึ่งเป็นคุณน้าของผู้เสียหายอยู่ในสายด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกัน
ครับ
สวัสดีค่ะคุณน้ารัตนาวดีค่ะ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอนุมาค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้กำกับค่ะ
ค่ะคงทราบ ค่ะ
ครับสวัสดี
คงทราบข่าวที่ทางตำรวจจับกุมผู้ต้องหาได้1รายแล้วนะคะคุณน้าได้ทราบข่าวแล้วอยากจะบอกกล่าวกับตำรวจยังไงบ้างไหมคะเชิญค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านในส่วนของฝ่ายตำรวจรถไฟแล้วก็ในส่วนของกองปราบนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณรายการสถานีประชาชนนะคะที่ทำให้ อย่างน้อยๆก็คือเป็นอีกสื่อหนึ่งหรือว่าหน่วยงานหนึ่งอะค่ะที่สามารถทำให้ประชาชนได้ทราบถึงข่าวคราวในเรื่องนี้นะคะค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวในกระบวน
ก็ คงค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ก็คงต้องขอบพระคุณนะคะที่ทำให้คดีนี้ได้คลี่คลายไปในส่วนหนึ่งเพราะว่านี่คือ จุดที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ คนที่ใช้บริการรถไฟนะคะไม่ว่าจะอยู่สายไหนก็แล้วแต่ค่ะอย่างน้อยๆก็จะได้อุ่นใจนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดเมื่อสักครู่ที่ได้ฟังท่านผู้กำกับพูดถึงนะคะก็คือว่า ได้ติดตามข่าวนะคะแล้วก็อย่างที่รู้นะคะว่าผู้ต้องหากลับคำแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คือในเบื้องต้นแค่เราดูจากภาพข่าวก็หลานก็บอกว่าคุณหน้าแล้วนะคะหนึ่งนะคะสองก็คือที่วางอยู่ตรงหน้าหลานก็ยังบอกว่า น่าจะเป็นโทรศัพท์ของตัวเองเพราะเป็นเครื่องสีขาวค่ะ
อ๋อ ค่ะ
<laughs> แล้วก็ในส่วนของเรื่องที่ว่าจะสืบลึกลงไปว่า
อืม
ใช้ยาหรือเปล่าก็ในหน้าที่ของตัวเองที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะ ก็อยากจะขอฝากพี่น้องประชาชนนะคะว่า เราต้องดูแลตัวเราด้วยในส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าที่ผ่านมานี่คือแค่ภาครัฐอย่างเดียวเขาก็ทำงานค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็เข้าใจแต่ว่าก็ขอฝากในส่วนของการรถไฟอะค่ะว่า หลังจากเกิดเหตุเกิดเรื่องแล้วเนี่ยมีแค่ส่วนของตำรวจกองปราบแล้วก็ตำรวจรถไฟเท่านั้นนะคะที่เข้าถึงใช้คำว่าเข้าถึงนะคะผู้เสียหายจริงๆแต่ในส่วนของการรถไฟตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดต่อมานะคะแล้วก็ไม่ได้ มีการยืนยันว่า ในส่วนตัวของท่านแล้วซึ่งเป็นผู้ดูแลและก็ผู้ให้บริการโดยตรงเนี่ย จะคุ้มครองหรือว่าจะมีแนวทางชัดเจนในเรื่องของการให้บริการตรงนี้ยังไงต่อไปอะค่ะ
ค่ะตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้ก็ขอฝากถึงทางการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยนะคะเอาละค่ะขอบคุณทางคุณน้ารัตนาวดีมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านพันตำรวจเอกธีรเดชธรรมสุธีผู้กำกับการ
ค่ะ
6 ของกองปราบปรามด้วยนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้านะคะในเรื่องคดีนี้ต่อแน่นอนนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะนอกเหนือจากความคืบหน้าในด้านของตำรวจกับผู้เสียหายแล้วทางรายการสถานีประชาชนสอบถามไปทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะมีทางคุณวันชัยจันทรเป็นนายสถานีรถไฟหัวลำโพงยอมรับค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของการรถไฟนะคะแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ก็น่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้โดยสารมากขึ้นและมาตรการต่อจากนี้นะคะนอกเหนือจากเพิ่มเจ้าหน้าที่เข้มงวดดูแลบนรถไฟเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะมีการขอเลขที่บัตรประชาชนนะคะก็จะเป็นอีกมาตรการหนึ่งเพื่อนำมาใช้ในการตรวจสอบและก็ติดตามสกัดจับพวกมิจฉาชีพนะคะแต่อาจจะส่งผลต่อความสะดวกของผู้โดยสารบ้างโดยเฉพาะที่ต้องเดินทางเป็นกลุ่มนะคะพวกเราก็เฝ้าดูนะคะว่าทางการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีมาตรการในการสร้างความปลอดภัยนะคะทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้โดยสารอย่างไรสถานีประชาชนติดตามมารายงานให้ทราบแน่นอนค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะคราวนี้มาติดตามอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นบรรยากาศดีๆแห่งความซาบซึ้งใจนะคะมหกรรมรวมใหม่เพื่อแม่ผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ของเรานะตอนพลังแห่งรักจัดเมื่อวานนี้ค่ะวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะบรรยากาศเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นแล้วก็ซาบซึ้งใจนะคะติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณธนิตาเทียนเงินค่ะ